ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหลักสูตร
ลักษณะของหลักสูตรคืออะไร การพิจารณาว่าหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นมา เป็นหลักสูตรที่ดีหรือไม่ ควรมีประเด็นใดที่พิจารณาบ้าง ไปดูกันเลยครับ 1. ต้องเป็นหลักสูตรที่ได้มาจากการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน เป็นระบบ และถูกต้องตามกระบวนการพัฒนาหลักสูตร โดยได้มาจากแนวคิดของบุคคลหลายฝ่ายในรูปคณะกรรมการการพัฒนาหลักสูตร ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร 2. เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ เช่น สังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง ความเจริญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และต้องเป็นหลักสูตรที่มีการกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่ชัดเจน 3. ต้องเป็นหลักสูตรที่ตรงตามความมุ่งหมายของการศึกษาของชาติ และเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เป้าหมายทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ 4. เป็นหลักสูตรที่กำหนดองค์ประกอบของหลักสูตรไว้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้ดีในสถานการณ์จริง และต้องเป็นหลักสูตรที่มีความทันสมัย มีความเหมาะสมกับช่วงเวลา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในการดำรงชีวิตประจำวัน 5. ต้องเป็นหลักสูตรที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเนื้อหาสาระ และวิธีจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับธรรมชาติ และความต้องการของผู้เรียน มีการคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน โดยให้โอกาสผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า หลักสูตรที่ดีต้องมีกระบวนการพัฒนาที่เป็นระบบ และถูกต้องตามกระบวนการพัฒนาหลักสูตร โดยให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยและเหมาะสมกับช่วงเวลา สอดคล้องกับบริบทของสังคม และความต้องการของผู้เรียน องค์ประกอบของหลักสูตรต้องมีความชัดเจนและสอดคล้องกัน สามารถนำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริง และสามารถพัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติ รวมทั้งผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ